สวัสดีค่ะจากเพจขายรถไถมือสองราคาถูกลำนารายณ์นะคะ วันนี้เลยนะคะ L3608SP อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังตราช้างนะคะ เงียบมากนะคะ ไม่หอนเลย เงียบมากๆยางใหม่4 เส้นค่ะ รถไล่นะคะ ขึ้นลงไวมากค่ะ ไม่ต้องเร่งเลย ไฮดรอลิกดีมาก ผานนะคะใบใหม่ นี่นะคะผานใหม่ นี่นะคะ